สวัสดีค่ะ วันนี้นะคะน้องหมูจะมาสอนพับแก้วน้ำมินิสวยๆน่ารักน่ารักแบบนี้เลย เอาไว้ตั้งโชว์นะคะ เอาไว้ใส่ขี้ยางลบนะคะ กบเหลาดินสอได้หมดเลยนะคะ นี่ประมาณนี้เลย เดี๋ยวเราไปเริ่มทำกันเลยดีกว่า ก่อนอื่นน้องหมูฝากกดไลค์กด Subscribe ให้ช่องหมูหมีจัดให้ด้วยนะคะ ก่อนอื่นนะคะ ให้เราตัดกระดาษเป็นสี่เหลี่ยมจัตุรัสนะคะ ขนาด 15 คูณ 15 นะคะ ด้านคูณด้านขนาด 15 คูณ 15 ค่ะ ขั้นตอนแรกนะคะ ให้เราพับครึ่งค่ะ จากนั้นนะคะให้เราเปิดกระดาษออกพับขอบด้านนอกนะคะ ชนขอบขีดตรงกลางค่ะ พับเหมือนกันทั้งสองฝั่งเลยค่ะ จากนั้นนะคะขั้นตอนต่อไปนะคะ ให้เรามาวางในแนวตรงแบบนี้นะคะ พับครึ่งค่ะ ขั้นตอนต่อไปให้เราพับครึ่งกระดาษเลยค่ะ จากนั้นนะคะให้เราเปิดออกพับขอบด้านล่างนะคะ ชนขอบขีดรอยพับค่ะ ตรงกลาง พับเหมือนกันทั้งสองฝั่งเลยค่ะ จากนั้นนะคะขั้นตอนต่อไปให้เราเปิดออก พับขอบด้านล่างนะคะ ชนขอบขีดรอยพับตรงเส้นแรกนะคะ พับเหมือนกันเลยค่ะทั้งสองฝั่ง จากนั้นนะคะขั้นตอนต่อไปนะคะ ให้เราเปิดกระดาษออกนะคะ ด้านล่างเสร็จแล้วนะคะ ให้เรานำปลายด้านล่างนะคะ พับขึ้นชนขอบขีดรอยพับตรงนี้นะคะ นะคะ ตรงกระดาษแผ่นนี้เรายังไม่ได้เปิดออกนะคะ เราพับจากด้านล่างขึ้นมา ชนขอบขีดรอยพับตรงนี้นะคะ ให้มันชนกันแบบนี้เลย ขั้นตอนต่อไปให้เราคลี่กระดาษออกค่ะ เสร็จแล้วนะคะ ให้เรานำขอบด้านบนนะคะ พับลงมาชนขีดรอยพับเส้นที่2ตรงนี้เลยค่ะ นะคะ มันจะอยู่ในรูปลักษณะนี้นะคะ จากนั้นนะคะก็ให้เรารีดตามรอยที่เราพับให้มันเป็นเหลี่ยมๆมากที่สุดค่ะ ให้มันเป็นคมๆเลยนะคะ จากนั้นนะคะขั้นตอนต่อไปให้เราเปิดออกหนึ่งข้างค่ะ เสร็จแล้วนะคะให้เราใช้กรรไกรตัดขอบตัดด้านนี้ออกไปได้เลยค่ะ จากนั้นนะคะขั้นตอนต่อไปนะคะ ให้เราตัดเป็นตามรอยพับเราเลยค่ะ เป็นเส้นๆจนสุดกระดาษเลยนะคะ จากนั้นนะคะขั้นตอนต่อไปนะคะ ให้เราตัดเส้นนี้ออกไป1เส้นค่ะ เส้นทางด้านซ้ายนะคะ ตัดออกไป1เส้นเลยค่ะ จากนั้นนะคะให้เราพลิกกลับมาทางด้านหน้าแบบนี้นะคะ เสร็จแล้วให้เราวาดรูปตานะคะ เราจะนับเข้ามา 1 2 3 ช่องนะคะ เราจะวาดช่องที่4กับช่องที่5นะคะ วาดเป็นรูปตัวการ์ตูนได้เลยค่ะ หรือว่าน้องๆคนไหนนะคะ ไม่วาดก็ไม่เป็นไรนะคะ จากนั้นนะคะขั้นตอนต่อไปนะคะ ให้เราทากาวบริเวณที่เราตัดไปเมื่อสักครู่นะคะ ทากาวตรงเส้นนี้นะคะ ตรงที่เส้นที่เราตัดออกไป ทาไป1ช่องเลยค่ะ เสร็จแล้วนะคะ ให้เราเอานำทางด้านท้ายนะคะทำทางปลายกระดาษนะคะ มาติดตรงที่มีกาวอยู่นะคะ จากนั้นนะคะ เราให้เรา คลี่กระดาษออกค่ะ เป็นแฉกๆออกมาแบบนี้เลย ค่ะ จากนั้นนะคะ ขั้นตอนต่อไปให้เรานำ1เส้นนะคะ ทากาว แล้วเราก็นำอีกเส้นต่อไปนะคะ มาปิดทับลงไป ทำแบบนี้นะคะ ไปจนรอบๆเลยค่ะ โอเค เท่านี้ก็เสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะ ได้แล้วเรียบร้อยเลย ตรงเป็นทรงแก้วแล้วนะคะ เดี๋ยวเราจะมาทำเป็นหูมันด้วยนะคะ ให้เราตัดกระดาษนะคะ ขนาด6คูณ6นะคะ ด้านคูณด้าน6คูณ6นะคะ ให้เราพับครึ่งค่ะ พับครึ่ง1ทบนะคะ แล้วพับอีก1ทบค่ะ เราจะพับทั้งหมด3ทบนะคะ3ทบนะคะ จากนั้นให้เราทากาวตรงกลางด้วยค่ะ เพื่อให้มันยึดติดกัน ขั้นตอนต่อไปนะคะ ให้เรางอที่ปลายกระดาษนะคะ งอพับเข้ามาในลักษณะนี้เลยค่ะ ทำเหมือนกันทั้งสองฝั่งเลยค่ะ ด้านตรงกลางนะคะ เราก็ดัดให้มันโค้งๆเลยค่ะ นี่เห็นไหมคะ ประมาณนี้เลย จากนั้นนะคะ ให้เราทากาวปลายทั้งสองด้านนี้นะคะ แล้วเราก็นำมาติดที่แก้วของเราได้เลยค่ะ เท่านี้ก็เป็นอันเสร็จสิ้นแล้วนะคะสำหรับแก้วกระดาษมินินะคะ เอาไปตั้งโชว์นะคะ ใส่ดอกไม้นะคะ ดอกไม้ประดับหรือว่าใครจะเอานำไปใช้ใส่ขี้ยางลบนะคะ กบเหลาดินสอก็ได้หมดเลยนะคะ เอาไปตั้งโชว์หลังตู้เย็นก็ได้นะคะ สวยๆน่ารักน่ารักเลย โอเคค่ะสำหรับคลิปนี้ก็เสร็จเป็นที่เรียบร้อยค่ะ คลิปหน้าน้องหมูจะพามาทำอะไรนั้นฝากกดไลค์กด Subscribe ให้ช่องหมูหมีจัดให้ด้วยนะคะสำหรับคลิปนี้น้องหมูลาไปก่อน สวัสดีค่ะ